ช่วงหอกระจายข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมา คุณสุวชัยนิลวรรณกรรมการผู้อำนวยการธุรกิจเพลง บริษัท RS จำกัดมหาชน จัดแถลงข่าว เผยแผนธุรกิจครึ่งปีหลัง 2558 บุกหนักเต็มสูบชูกลยุทธ์ One Stop Service ดึงข้อได้เปรียบในการเป็นเจ้าของสื่อ ทั้งทีวีและวิทยุมาช่วยต่อยอดสร้างรายได้เพิ่ม มุ่งเจาะกลุ่มลูกค้าตลาด music marketing โดยยึดถือเอาความต้องการของลูกค้า เพื่อสร้างสรรค์คอนเทนต์ทำให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดกับลูกค้า อีกทั้งเตรียมอัดบิ๊กคอนเสิร์ต Event ใหญ่ ส่งท้ายปี และยังยืนยันว่า 88.5 สบายดีเรดิโอคลื่นเพลงฮิตไม่ติดกรอบ ยังคงเปิดออกอากาศ เดินหน้ามอบความสุขกับแฟนรายการต่อไปค่ะ
ผมจะใช้กลยุทธ์แบบ one stop service music marketing นะครับ ก็คือ ในการใช้เพลงเป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจแบบครบวงจร นะครับ ทั้งของเราเองและของ partner นะครับ ก็หมายถึงว่าช่องทางรายได้ต่างๆของเพลงเนี่ยจะมาจากหลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาย physical CD VCD นะครับ เรื่องของดิจิตอลโซเชียลต่างๆนะครับ เรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ เรื่องของ showbiz นะแล้วก็เรื่องของการทำกิจกรรมกับลูกค้า ต้องกระจายรายได้ให้ครบ 360 องศานะเพื่อที่จะเวลามีปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะเป็นขา เหมือนขาโต๊ะที่มันต้องพยุงซึ่งกันและกันนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าโมเดลนี้ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราเคยทดลองเริ่มใช้ในอาร์สยาม นะครับมาเมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วนะครับในขณะที่ทุกคนบอกว่าธุรกิจเพลงเนี่ยมันซบเซาลงนะครับรายได้จากธุรกิจเพลงน้อยลง ตรงกันข้ามกับอาร์สยามที่มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกปีในภาพรวม
มาต่อกันที่ภาพงานมหกรรมคอนเสิร์ตแรงงานไทย เทิดไท้องค์ราชัน กิจกรรมฉลองวันแรงงานแห่งชาติ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์เขตบางเขน โดยมีศิลปินอาสยามนำเพลงเพราะๆไปมอบความสุขให้กับแฟนเพลงกันอย่างคับคั่ง อาทิ บ่าววี อาร์สยาม เวสป้า อาร์สยาม หญิง ธิติการ อาร์สยาม จินตหรา พูนลาภ อาร์สยาม พจน์ สุวรรณพันธ์ อาร์สยาม หนวดสตออาร์สยาม นุช วิลาวัลย์ อาร์สยาม เป็นต้นค่ะ วันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ